สวัสดีผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับเรามาปิดท้ายกันกับล้อตัวเทพเลยนะครับตัวนี้นะ ล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อของ BMW นะครับซีรีส์3 M-Sport นะครับเป็นล้อสำหรับใส่รถ G20 นะครับหรือรถ BM รุ่นปัจจุบันนะครับเท่านั้น นะครับ ทำไมถึงว่าเท่านั้นเพราะว่าล้อตัวนี้นะครับสเปครูล้อเนี่ยมันเป็น5รู112แล้ว นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นก่อนเนี่ยนะครับมันจะเป็น5รูน่าจะเป็น
20
120นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันจะ5รูใหญ่กว่ากันตอนนี้มันเป็น112นะครับล้อตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ BMW นะครับซีรีส์3เอาไปใส่ซีรีส์5ได้ นะครับ ชอบล้อลายนี้นะครับถึงเวลาเปลี่ยนยางนะครับยกทั้งชุดล้อพร้อมยางไปได้เลยนะครับตัวนี้ผมใส่อยู่กับยางมิชลินไพลอต นะครับเป็นมิชลินไพลอตสปอร์ต5นะครับเป็นยางใหม่ นะครับเฉพาะยางนี่ต้องมี 30,000นะครับแต่ท่านซื้อทั้งชุดล้อพร้อมยางนี้ท่านได้ล้อแท้ด้วยนะครับในราคาไม่แพงถ้าเบิกใหม่ทั้งชุดแบบนี้ไปที่ศูนย์นะครับถ้าจ่ายเป็นแสน นะครับจ่ายเป็นแสนแน่ๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับล้อแท้นะครับวิธีดูนะ ครับล้อตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับถ้าเป็นล้อแท้จะต้องมี ตานะครับหรือตัวหนังสือนะครับที่บอกนะครับเป็น BMW ครับตัวนี้นะครับเป็นล้อนะครับขอบ18นะครับ กว้าง7นิ้วครึ่งนะครับ inset อยู่ที่25นะครับ inset อยู่ที่25นะครับ นะครับล้อแท้เลยนะครับสวยงาม นะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้ล้อตัวนี้ไปใส่กับรถค่ายอื่นนะครับเช่น Toyota ก็สามารถใส่ได้นะของ Toyota มันเป็น 114.3 ตัวนี้มันเป็น 112 มันสามารถเบียดรูน็อตได้ใส่ได้เหมือนกันนะครับถ้างบถึงชอบมาจัดได้นะครับใส่เอาผาดก็สวย นะครับก็เหมือนเดิมนะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล21หรือ21มา200เมตรไม่ต้องเข้าซอยนะครับถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ล้อตัวนี้นะครับตอนนี้เรามีอยู่แค่ชุดเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ล้อดีๆมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับการแจ้งเตือนล้อใหม่ๆคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราก็กดติดตามไว้ได้นะครับแล้วก็โอกาสหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับแต่คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ